แบมสู้ๆนะแบม
เครียดเลยเครียดเลย
เราไม่เน้นชนะเอา moment ลูกเอา moment โอ้ย โอ้
เราจะมาถ่ายรูปอะไร
พ่อ พ่อกอบมุม
โอ้ยเป็นยังไงเราเรามาถ่ายซ้อนกันอย่างนี้ไม่ได้นะกลับมาลูก
ชีวิตอีพ่ออีแม่
เฮ้ยแล้วแล้วขอท่าบิว
อันนี้อันนี้อันนี้ตัดออกนะตัดออกอากาศเลย
เอ้ย
ตัดออกอากาศ ตึงมาก
เด็กกะลาโตเด็กกะลาโต
โอ้โอ้โอ้ เอามาซ้อมมาซ้อมอีกทีนึงแล้ว
เฮ้ยอะ
เขียวแป๊บนึงนะคะสีเขียว
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ชิลอยู่แล้ว ผมเล่นเป็นดัมเบลเลย
นี่
เขียวครับ